สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Eve My Tube นะคะ วันนี้นะคะ พี่อีฟก็มากับบรรยากาศนี่ห้องลูกโป่งนะคะ ตลบอบอวลไปด้วยลูกโป่งนะคะนี่ วันนี้นะคะพี่อีฟก็จะหากิจกรรมสนุกๆนะคะ มาเล่นในห้องลูกโป่งนะคะ ที่พี่อีฟได้เป่าทิ้งไว้นะคะ ก็คือการปิดตาหาไข่ไข่อะไรอะ นี่เห็นอุปกรณ์ไหมคะนี่ ผ้าปิดตาพี่อีฟได้เตรียมมาแล้วนะคะ นี่ก็มีผ้าปิดตานะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือเจ้าไข่ Kinder Joy สองใบนะคะอุ๊ย for boy and for girl ค่ะ กติกามีอยู่ว่าพี่จะปิดตาด้วยผ้าผืนนี้นะคะ หาเจ้าไข่นะคะ Kinder Joy โอ๊ย อ้าวไข่เบี้ยวเลย <laughs> สองฟองนะคะ อีกฟองในกระเป๋าพี่ค่ะ โดยใช้เวลาแค่หนึ่งนาที หาไข่ในเวลาหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าพี่อีฟจะหาไข่เจอหรือเปล่า อันดับแรกนะคะ พี่อีฟจะตั้งนาฬิกาไว้หนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็พี่อีฟจะผูกตาด้วยผ้าผูกตาผืนนี้นะคะ ผูกตานะไม่ได้ผูกใย <laughs> ขำไหม แปลกเงียบกิ๊บ โอเค หลังจากที่พี่อีฟปิดตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีฟนะคะ ก็จะนำเจ้าไข่นะคะ เดี๋ยวหยิบไข่ขึ้นมาก่อนนะ <laughs> เป็นผู้หญิงมีไข่ ไข่สองฟองนี่นะคะ โยนไปด้านล่างหลังนะคะ แล้วก็จะจับเวลากันเลยนะคะ โอเค นับเวลาถอยหลังกันเลย ห้า สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง อ่า แล้วเรามาหาไข่กันเลย โอ๊ยเจอไหม โอ๊ย อุ้ยมันยากอ่ะ อุ้ยไม่ ไม่เจอไข่นะ โอ๊ย เฮ้ยเจอแล้ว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 มันดิ้นมันดิ้นนี่เจอหนึ่งฟองแล้ว โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเกะกะมาก อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเหมือนจะเจออีกฟองแล้วอ่ะ เฮ้ยจะเจอไหมอ่ะ อุ้ย อุ้ย ตกใจอุ้ย เฮ้ยเหมือนจะเจอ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  โอ้ย หมดเวลาแล้วค่ะ ทรมานมาก เรามาเปิดตากันนะคะ ว่าพี่ได้ไข่ ฟองไหน เล่นเอาหอบเลย อ่า ได้ฟองเกิล สรุปว่าพี่อีฟ ร้องไห้เช็ดน้ำตาของลูกโป่งทำไม่ทำไม่สำเร็จนะคะ คือมันเหนื่อยมากเลยค่ะน้องๆ หาฟองเดียวเนี่ย เดี๋ยวพี่อีฟนะคะจะหาไข่ for boy นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ เรามาหาพร้อมๆกันเลยนะคะ หาไม่เจออ่ะ มันหายากมาก อ้าว นี่ไง มันอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉลาดโหชาตินี้จะหาเจอไหมอ่ะ ดีนะเนี่ยที่พี่พักนั่งเหนื่อยอ่ะ ภารกิจของพี่อีฟนะคะ พี่อีฟก็หาไข่ได้ใบเดียวก็คือเจ้า Kinder Joy for Girl นะคะ พี่อีฟก็จะแกะใบนี้ใบเดียวนะคะ เพื่อเป็นของขวัญและรางวัลปลอบใจให้กับพี่อีฟละกัน จะได้กินช็อกโกแลตอร่อยๆ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลย Let's go นี่นะคะ เจ้าไข่ Kinder Joy นะคะ พี่อีฟซื้อมาจากโลตัสนะคะ ในราคาประมาณ ยี่สิบเก้า บาทนะ ถ้าจำไม่ผิด อ่า โอเค พี่อีฟจะเปิดนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของพี่อีฟนะคะ ในการกินไข่นะ <laughs> ลูกตั้งเกือบสามสิบบาทนะ ไม่ธรรมดาเนี่ย นี่พอเปิดออกมานะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นฟอยล์สีทองกับฟอยล์สีขาวนะ อันนี้น่าจะเป็นของเล่น แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองมากินช็อกโกแลตกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เหนื่อยมากหิว <laughs> ก็จะมีเจ้าช้อนนะคะมาให้นะคะ ถือยังไงอะ คิดว่าถืออย่างนี้ละกัน ฉลาดมากไง <laughs> อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ เราก็จะเปิดกันเลย ว้าว นี่ เปิดออกมา ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าช็อกโกแลตสีขาวๆนะ นี่เห็นไหม ไม่รู้ว่าน้องเห็นหรือเปล่านะคะ มันจะเป็นเวเฟอร์ด้านในและด้านในก็จะมี ลักษณะเป็นแบบช็อกโกแลตกลม เอ่อ สีน้ำตาลเข้มๆข้นๆอยู่ด้านในอีกในลูกบอลนะคะ อ่ะ ลองชิมกันเลยนะคะ อืม หวานนะ พี่ว่าหวานมากเลย คล้ายๆกับเจ้าเฟอร์เรโรอีฟนะคะ จะมาแกะ แขะ แขะ แกะ เปิดนะคะ เจ้าไข่เซอร์ไพรส์นี้นะคะ ว่าด้านในจะมีของเล่นอะไรมาให้พี่อีฟนะคะ โอ้โห น่ารักอ่ะ ดูดิ อยากได้ตั้งมาตั้งนานแล้ว น่ารักอ่ะ เป็นตุ๊กตา เข้ากับพี่อีฟมากเลยอ่ะ ดูแบบเหมาะสมกับช่วงวัยอายุมากเลย ตุ๊กตาเด็กทารกนะ <laughs> เห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่ไปให้ดูชอบมากเลย น่ารักมากเลย นี่มีจุกดูดนมนะคะ แล้วก็ถือช้อนนะคะ ช้อนสีชมพู อ่า เหมือนแบบ อ๋อ เป็นเปเด็กนะคะ นี่นะคะ ใครเคยได้มั่งนะแบบเนี้ย น่ารักอะ ใจ แล้วก็เจ้าตัวตุ๊กตาก็นั่งอย่างนี้ค่ะ น่า เป็นไงล่ะ นี่ เป็นไงล่ะ น่ารักมากๆเลย โอเอ โอเอ เดี๋ยวพี่อยากรู้อะว่าของผู้ชายจะมีของเล่นอะไร ก็จะเปิดของเล่นออกมา อุ้ย แต่แตนแตนเนี่ย นี่ขยับได้ด้วยนะ ไม่ธรรมดา ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการเล่นนะคะ เล่นเกมหาไข่ ในเวลาหนึ่งนาที วันนี้นะคะ พี่อีฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เป็นแรงสนับสนุนให้พี่อีฟทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้พี่อีฟก็ขอตัวบ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ ตื้อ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